รถสามล้อ เครื่องลีฟาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เพลาท้ายมีสโล มีหลังคา ปัดน้ำฝน กระจกหน้า โช้คใหญ่ แกน สี่สิบสาม มิล กว้าง หนึ่ง เมตร ยาว หนึ่งจุดสี่ เมตร ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท โทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าแปด หนึ่งเก้าสองสอง ไลน์ แอท ซี แซด ดี สี่แปดห้าสี่ แอล
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าทอมอีกหนึ่งคลิปสำหรับคลิปนี้น้าทอมมาส่งรถ ให้กับคุณอนงที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่อำเภออะไรครับคุณอนง
อ่า
อำเภอด่านช้างค่ะ
อำเภอด่านช้างตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองมะค่าโมงค่ะ
ตำบลหนองมะค่าโมงนะครับ คุณอนงก็ได้สั่งรถสามล้อคันนี้นะครับ มาใช้ ในในไร่แล้วก็ขายของด้วย
ขายของด้วยค่ะ
ครับ เดี๋ยวน้าทอมจะให้น้องอธิบายรายละเอียดรถให้ฟังนะครับ
เอาดูวิธีการเข้า
เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานให้ฟังนะครับ
ครับ
ครับอันดับแรกก็กดสวิตช์กุญแจ มันจะขึ้นไฟเขียวนะครับ เวลาเราจะสตาร์ทนะครับสวิตช์ตัวนี้ต้องตบมาหาเรานะครับแต่ถ้ามันตบอย่างนี้เราจะสตาร์ทไม่ติด
ต้องอ่าครับ อ่าตัวตัดไฟก็เออ
ใช่ครับ
มันลง
นะครับ
ตัวนี้ลง
ถ้ามันอย่างนี้จะสตาร์ทไม่ติด เราก็
ตัวตัดไฟ
กดมาหาตัว นะครับ แล้วก็ เวลาจะสตาร์ทต้องให้มันขึ้นเป็นไฟเขียวนะครับ
วาง
เกียร์ว่างครับ
ว่างใช่
เพราะว่าถ้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ส่วนนี้ เปิดไฟไฟหรี่ กับไฟส่องสว่าง ขี่กลางวันก็ปิดไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ไฟต่ำไฟสูง นะครับ ส่วนนี้ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีแต่
โอ้โห
ดังชัดเจนนะ
ครับ
เดินไม่ติดแบบเกียร์ลม
อันนี้อันนี้ล่ะ
อันนี้ตบไฟต่ำไฟสูงนะครับขอทางรถ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
กระพริบกระพริบ
โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟข้างหน้าได้เลย
อ่า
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 เคาะเลย
อ่า
ก็ได้
อ่า
ทักทาย
ครับส่วนตัวนี้จะเป็นโช้ค เวลาเครื่องเย็นสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ดึงโช้คเข้าหาตัวหน่อยนะครับ
อ่า
เกียร์จะมีสี่เกียร์นะครับ
อ่า
เกียร์ก็เหมือนเกียร์มอไซค์ทั่วไปแต่เราจะใช้มือดัน
อืม
เกียร์หนึ่งก็ดันเดินหน้า
อืม ปึ๊บอืม
อืม
ครับมันจะมีตัวเลขบอก
อ่า
นะครับ
นี่เราเราเราเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องจอดใช่ไหมครับอ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ต้องจอดนะครับ เลขสอง
มีคลัตช์ในตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
พอเวลาถึงสี่เกียร์ ปุ๊บ พอเราดันเดินหน้าอีกทีนึง จะเป็นเกียร์ว่าง
วาง อ่าเหมือนเหมือน
ครับเพราะ
เรา
เหมือนมอเหมือนมอไซค์อ่ะ
ว่ามันจะ
หรือใส่
ขี่มอไซค์ยังไงยังไงยังไงเพียงแต่อันนี้มันใช้มือมือดัน
อ๋อตัวเกียร์หนึ่งพอรถวิ่งไปแล้วก็เปลี่ยนเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เลย
ใช่
ครับ
ถอยหลัง
ตัวนี้จะเป็นตัวบังคับเดินหน้าถอยหลังนะครับ
อ่า
จ้ะ
ถ้าถอยหลังมันจะ
ยก
อ่า
มีเสียง
อ่า
อ่า
เราจะได้รู้ว่าตอนนี้มันอยู่เดินหน้าหรือถอยหลัง
อ่า
ถ้าเดินหน้ามันจะไม่มีเสียงครับ
จ้ะ
อืม
อย่างเงี้ยคือเดินหน้า ส่วนตัวนี้ตัว slow นะครับ กรณีบรรทุกของหนักมาเงี้ยครับแบบ
อืม
ติดลมขึ้นเนินไม่ไหว เราดึงขึ้นเลยครับ
ยกเออยกสโล
อ่า
โยกขึ้น
อ่า
มันจะ slow นะครับ
จ้ะ
ขา
เหมือนจะขึ้นเนินอ่ะขึ้นเนินขึ้นอะไรเงี้ยเราขึ้นไม่ไหวเราก็ดึงตัวนี้
จ้ะ
อ่า
จ้ะ
ใช้ใช้โซ่ฟันนะ
ครับ แต่ถ้าเราขี่ปกติแล้วก็
เราก็ไม่ต้องใช้
กดลง
อ่า
อืม
ธรรมดา
จ้ะ
อ่า
นะครับ
อืมไป
ส่วนระบบเบรกนะครับ จะมี สามที่ นี่คือเบรกหน้า
อ่า ครับ
อืม
เบรกหน้าคือเบรกล้อหน้าอันนี้คือเบรกเท้า
จ้ะ จ้ะ
คือเบรกสองล้อหลัง
อ่า
นะครับ
มีเบรกมือ
ส่วนตัวนี้เบรกกันรถไหล
เราจอดนะครับยกไว้
เวลาจอดก็
อ่า
อ่า
ดึงทุกครั้ง
ใช่เหมือนเหมือน
นะครับ
ไม่ปิกอัพ
เหมือนเหมือนว่าเป็นปิกอัพใช่เป็นปิกอัพ
อ่า
เราดึงขึ้นเฉยๆใช่ปะ
เออกด
ใช่
อะไรฮะ
นี่ก็กดว่ากดเออ
อ๋อ
มันจะล็อกกดเอออืมอืม
อ๋อต้องกดอ่า
แล้วก็
อ่า
เวลาจอดก็
ดึงไว้เออดึงไว้
ดึงเพราะ
ดึง
อย่างนั้นเลย
ว่ารถมันไม่มีขาตั้งครับ
ขึ้น
มันจะไหล
จ้ะ
มันจะมีเกียร์ได้เบรก
อ่า
อันนี้นะ
จ้ะ
บางทีเราเราอาจจะปลดไม่ลงดึงเงี้ยบางทีเรากดไม่ลงเงี้ย
อ่า
มันมีสองวิธีวิธีแรกคือดึงขึ้นนิดนึงแล้วก็กด
อ่า อ่า
นะเดี๋ยวอยู่งี้
อ่า
โทษนะเอาเท้าเหยียบนี่ก่อนเท้าเหยียบปุ๊บแล้วก็กดนี่ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะได้สองอย่างแต่ว่าจอดนะ
จ้ะ อ่า จ้ะ ค่ะ
ต้องไว้ ดึงทุกครั้งนะมันมันจะไหลเนี่ยจะไหลเพราะมันเบา
ดึงดึง
นะ
ครับส่วนสตาร์ทนี่มีสองที่นะครับ
อ่า
อันนี้กรณีแบตหมดสตาร์ทมือไม่ติด สามารถสตาร์ทเท้าได้นะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู มันจะดันไปอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อ่า
อ่า
ก็คือมีมีสองที่อันแรกหนึ่งบิดกุญแจแล้วก็กดสตาร์ทอันนี้สตาร์ทไฟฟ้า อันนี้คือสตาร์ทเท้ากรณีเช่นแบตหมดหรือว่าไม่สามารถสตาร์ทมือได้นะก็ใช้ตัวนี้แทนแต่ส่วนมากก็คงไม่ได้ใช้ใช้แต่ตัวนู้นเอา
อ่าใช้ได้ไหม
ส่วนตรงนี้จะเป็นระบบน้ำมันนะครับ เติมตรงนี้
ได้ได้หลายลิตรไหมครับเติมที่
ได้เจ็ดลิตรครับ
อ่า
เจ็ด
เจ็ดลิตร
ครับ
เจ็ดลิตร
เก้าห้าเก้าหนึ่งเติมได้ครับ ครับ
อ่า
ก็
ใช้กุญแจ
ล็อกได้ครับ
อ่า
หรืออ๋อ
เวลาเราจอดไว้เราก็ล็อกไว้
เราไม่เปิดเราก็บิดไว้
อืม
ครับ ก็ไม่ออก
อ่า
ดึงไม่ออก
สองสาม
ส่วนตรงนี้เปิดได้นะครับ มันจะมีสองฝั่งครับ
เปิดสองฝั่ง
อ๋อ
ไม่ต้องทำเส้นพัดในไข่ใส่
<laughs>
ไม่ทันนะ
นี่ครับ
อันนี้เปิดไว้ก็อย่างเช่น ช่างซ่อมบำรุงมาซ่อม ล้างคาบูเป่ากองอะไรพวกเนี้ยเรามาเปิดดูพวกนี้นะก็เปิดนี้ได้ครับ
อ่า อืม
ถ้ามีปัญหาอะไรโทรถามได้ใช่ไหมครับ
ถามถามได้ตลอดเลยไม่ต้องเกรงใจ
จ้ะ
พอนั้นแล้วเราต้องล็อกนะล็อกนี้เอาไปเกี่ยวข้างบนซะ
ครับ ระบบ
เอาไปเกี่ยวอย่างนี้แล้วก็ดันงี้เข้าไป
ลืม
นะดูหมดแล้วเนี่ยนะดูดูมากี่รอบแล้วก่อนจะซื้อนี่
ดูไล่รอบ
ได้ครับ
<laughs> อยากได้มานานแล้วดู
โทรไปครั้งอะไรไม่มีตังค์
ส่วนกระบะนี่สามารถเปิดได้สามด้านนะครับ อันดับแรกก็เปิดข้างหลังก่อน
เวลาเปิดให้เปิดด้านหลังก่อนนะ
จ้ะ
มันจะเที่ยว
เวลาเรายกของอะไรขึ้นก็ง่ายครับต่อการใช้งานนะ
เวลาปิด
อ่า
ก็ปิดด้านข้างก่อนเหมือนกัน
ด้านข้างก่อน ส่วนกระบะนี้สามารถยกได้นะครับยกน้ำได้มันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างสองฝั่งนะครับ
นี่ล็อกอยู่นี่ นี่พี่นี่อันนี้นะเรื่องนี้ออก
อ่า อืม
ปึ๊บ อืม นี่เด็กก็เอานี้ออก อ่า แล้วก็ยกได้
นั่นเวลาล้าง
อ่า
เวลาเปื้อนล้างก็อย่างนี้
ครับ
ใช่
ดูทู่ได้
ครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง ไลฟานหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ จะมีเกียร์ถอยนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น เพลาท้าย ตัวนี้จะเป็นตัว slow นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระปุกเกียร์กระปุกเกียร์ฝากนะครับตัวนี้จะถ่ายน้ำมันเครื่องทุก หนึ่งพัน กิโลนะครับ น้ำมันกิโล หนึ่งพัน กิโลนะครับก็ถ่ายข้างล่างเติมตรงนี้นะครับ
อืม
เหมือนมอไซค์
เหมือนมอเตอร์ไซค์
อืมใช่
เป็น สี่จังหวะทั่วไป
ครับ
ส่วนตัวนี้ กระปุกเกียร์ เพลาท้ายตัว slow ตัวนี้ทุก สามพัน กิโล
ครับ
เราก็จำง่ายๆเลยครับถ่ายเครื่องสามครั้งแล้วก็มาไล่ถ่ายอันนี้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
ไอ้ครั้ง
นะครับ ตัวนี้ก็ใช้น้ำมันเบอร์ เฟืองท้ายเบอร์เก้าสิบนะครับ
เก้าสิบเนี่ยเนี่ยเลยนะ
ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้รู้ได้ไงหนึ่งพันกิโลก็ดูนู่นไมล์นี่ไมล์
ครับดูที่ใหม่
ดูที่ไมล์ไมล์นะ
อ่า เราก็จดไว้ตอนนี้เท่าไหร่อ่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เลย
อ่า ยังไม่ได้ใช้เลย
ครับอันนี้ตัว slow เวลาเราใส่เราก็ต้องหยุดรถก่อนนะครับ
ครับ
เวลาบรรทุกของหนักมาเราขึ้นไม่ไหวเราก็ต้องหยุดรถ
อืม
เราค่อยใส่ slow
เราใส่แล้วค่อยเบียด
นะครับ แล้วค่อยขึ้น
มันมันจะทำให้ ลอกช้าลงจะมีกำลังมากขึ้นนะครับ
ตัวนี้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึงเจ็ดร้อยโลนะครับเวลาเราเอาลงเราก็
เรียบร้อยเลย
ล็อกเหมือนเดิมอย่าลืมล็อกนะครับเพราะว่าถ้าเราบรรทุกของหนักมาเนี่ยเราออกตัวกระบะ
อืม อืม
ยกเลย มันจะมีตัวล็อกสองฝั่งเราก็ล็อก
คิดแล้วเมื่อกี้เราเปิดตรงไหนก็ล็อกตรงนั้นแหละมันจะมีที่ล็อกอยู่
ครับ แต่ว่าเขาห่วง
ถ้า ว่ารถอื่นๆนะครับให้เราดูเบรกมือว่าเราลืมดึงเบรกมือลงไหม
ถ้าถ้าตรงนี้แสดงว่าลงเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เนี่ย
อืม
เพราะว่าอย่างเงี้ยเจอบ่อยครับ
ค่ะ
ลูกค้าก็โทรมาถามว่าทำไมรถอืดจังไม่ออกครับ
มันมันจะมีอยู่สองอย่างคือเบรกมือกับค้างสโลว์
อ่า
ที่รถจะช้านะ
อ่าฮัลโหลวัชชา
จ้ะ
ถ้าถ้าเรารู้แล้วอืดๆสงสัยปุ๊บให้ดูเบรกมือก่อนกับสโลว์นะครับ ครับ na- tom ก็ต้องขอ ขอบคุณพี่นงและพี่ตินะครับที่สั่งรถสามล้อของ na- tom มาใช้นะครับ วันนี้ก็ ของฝากนะกับกินนะครับแต่นี่ก็เอกสารประจำรถนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยว ถ่ายเอกสารไว้หนึ่งชุด ชุดหนึ่งก็เก็บไว้ที่บ้าน
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งก็ติดรถไว้เผื่อเจ้าที่เขาขอตรวจนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ตังครับอ่าครับ
ครับ ครับขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ่าเรื่องของของฝากครับ
ของฝาก
ของฝากโอ้ขอบขอบคุณมากเลยครับ
จ้าของฝาก
ครับครับนี่ อันนี้เราลูกอะไรแตงโมปะ
แตงโมครับแตงโม
แตงโมอ่อนกิน
แตงโม
แตงโมอ่อน
ลูกอ่อนค่ะ
อ๋อเป็นแกงส้มนะ
อ่า มา
จ้า
อันนี้
แกงส้มครับ
แกงส้ม
อันนี้มะม่วงเบา
จ้าม่วงกะล่อน
มะม่วงเออ
มังกรอนโอ
อ่ามันก็ร่อน
จ้า
เคขอบขอบขอบคุณขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้นะ tom ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพบกับนะ tom คลิปใหม่ดูว่านะ tom จะไปจังหวัดอะไรนะครับ สวัสดีครับ
อ่า